ข่าวด่วนครับทุกคน นางเอกปันปันจริยา โพสต์ขอบคุณแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นโมเมนต์น่ารักสุดๆครับสำหรับปันปันจริยา และอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ก็เห็นทั้งคู่นะครับ เต้นคู่กันครับบนเวทีมินิคอนเสิร์ต เรียกได้ว่าน่ารักทั้งคู่เลยนะครับ และน้องปันปันจริยาเนี่ยก็ได้รับมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้แฟนคลับ FC อุ๋งอิ๋งเนี่ยแฮปปี้แล้วก็ชื่นชมน้องปันปันสุดๆเลยนะครับน้องปันปันครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าขอบคุณนะครับมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่เนาะสำหรับเมื่อคืนนี้ที่จังหวัดอุทัยธานี ปันปันขอขอบคุณกำลังใจจากทางบ้าน และด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จากทางไกลด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อมนเทียน ขอบคุณพ่อท็อป พ่อฮักน้องอุ๋งอิง ขอบคุณพ่อทองแดง พ่อฮักน้องอุ๋งอิงนะครับ ขอบคุณ FC บ้านฮักน้องอุ๋งอิงค่ะ ขอบคุณมาลัยไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณทุกท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขร่ำรวยเฮงๆนะคะมึกมวลคักที่ชลบุรีมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนทุกคนได้เห็นไหมครับใครได้ไปดูบรรยากาศสดๆบ้างสำหรับอุ๋งอิงแล้วก็ปันปัน น่ารักมากทั้งคู่คือเต้นด้วยกันน่ารักมากนะครับ คู่พี่น้องเนาะทุกคน เอางี้ดีกว่าครับทุกคนคืองานมินิคอนเสิร์ตเนี่ยต้องบอกว่า อุ้มอิมมองว่าเจ้าภาพที่จ้างไปเนี่ย คือได้กำไรสุดๆนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยได้ชมนางเอกแบบใกล้ชิด ได้ฟังอุ๋งอิงร้องเพลงแบบเต็มๆ 11 12 13 14 เพลงรวด ได้ชมนางเอกปันปันเนี่ยเต้นคู่กับอุ๋งอิงแบบสดๆ แล้วใกล้ชิดแบบสุดๆ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าเวทีมินิคอนเสิร์ตเนี่ยก็คือเป็นเวทีที่แบบว่าคือขนาดแบบเล็กๆเนาะเป็นมินิอ่ะครับทุกคน แต่คนที่ไปชมเนี่ยคือจะได้ไปดูแบบ เนี่ยนางเอกคนสวยปันปันแบบใกล้ๆ แล้วคนแบบไม่ได้พลุกพล่านเหมือนเวทีใหญ่ใช่ไหมครับ ได้ชมอุ๋งอิงเนี่ยร้องแบบสดๆนะครับ ได้ชมน้องอุ๋งอิงน้องปันปันเนี่ยแบบสดๆแบบใกล้ๆชิดแบบติดขอบเวทีอ่ะซึ่งนะครับมันต่างจากเหมือนกับว่าศิลปินที่เขาไปโชว์อย่างสมมุติว่าศิลปินเดี่ยวอย่างนี้เนาะไปโชว์ก็จะแบบ คุ้นเคยอ่ะเราได้ดูแล้วอ่ะคุ้นเคยมากเลย แต่อันเนี้ยเราไม่คุ้นชินไงทุกคนมันเหมือนกับว่าได้ดูนางเอกที่แบบอยู่บนเวทีใหญ่ ได้ดูอุ๋งอิงที่เป็น finale อยู่บนเวทีใหญ่แล้วมาให้พวกเราชมอยู่มินิคอนเสิร์ตคืออยากไปนะอุ้มอิมอยากไปมากเลยอ่ะนะครับทุกคน นะครับอยากไปมากอยากไปมากนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับ นอกจากพี่ปันปันจริยาเนี่ยได้โพสต์นะครับขอบคุณ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงแล้วนะครับขอบคุณมาลัยน้ำใจด้านหน้าเวทีแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้มีการนะครับโพสต์ขอบคุณแฟนคลับด้านหน้าเวทีด้วยนะครับโดยน้องเนี่ยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าขอบคุณที่เอ็นดูฮักแพงหล่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็ยังฮักแพงหล่ามาโดยตลอด แล้วก็ให้วันนี้มาให้กำลังใจหล่าหลายอิหลีจ้า ขอบพระคุณนะครับที่ไม่ทิ่มไม่ป๋าลาวันนี้นะครับหลามีความสุขอิหลีจ้าขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จขอบพระคุณโอกาสดีๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลานะครับขอบคุณพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจขอบคุณโอกาสจากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณ FC ที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับหลาขอบคุณพ่อท็อปนะครับแม่ปูชลบุรีนะครับ แม่อิสวีพ่อวิษณุพ่อไพโรจน์ FC พลังเงียบนะครับแม่สวคนนะครับแม่จุรีพรแล้วก็เป็นมาลัยรวมนะครับทุกคนโอ้โห มีช่อดอกไม้ด้วยนะครับก็โอ้โหสุดยอดมากๆเลยเมื่อคืนนี้ นะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า น้องปันปันจริยาเนี่ยตอนนี้ก็คือลงคลิปอุ๋งอิ๋งแบบ ถี่มากแล้วตอนนี้ยอด Follow ของปันปันตอนนี้ใกล้แสนแล้วนะครับทุกคนนะครับเนี่ยพี่ปันปันก็เพิ่งลงคลิปวิดีโอน้องไปเมื่อ11ชั่วโมงที่แล้วตอนนี้ของปันปันคือยอดผู้ติดตามพุ่งมากนะครับทุกคน พุ่งมากจริงๆแล้วก็ตอนนี้ 93,000 แล้วทุกคนเข้าไปฟอลน้องให้ถึงแสนเนาะน้องจะได้โล่เงินสำหรับปันปันนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วคอมเมนต์คือเยอะมาก นะครับ โอ้โหทุกคนคืองานมินิอ่ะมันไม่ได้แบบเจออะไรแบบเนี้ย นะคืออยากให้ไปกันเยอะๆจริงๆเพราะว่าเป็นงานที่ต้องบอกว่าใกล้ชิดนางเอกสุดๆอะนะครับใกล้ชิดนางเอกแล้วก็ใกล้ชิด อุ๋งอิ๋งสุดๆแล้วก็มาได้ฟังอุ๋งอิ๋งแบบร้อง 11-12 เพลงรวดนะครับโอ้ปันปันเสียงดีเนาะ ปันปันเสียงดีมากเมื่อคืนนี้อุ้มไปชมมินิคอนเสิร์ตอยู่ ไปชมคลิปย้อนหลังอยู่ปันปันเสียงดีมากอุ๋งอิ๋งก็สุดๆใส่เต็มจริงๆอะนะครับทุกคนเราได้เห็นแบบ เขาโชว์แบบเป็น performance ของเขาอะ แบบเต็มรูปแบบจริงๆนะ คืออย่างเวทีใหญ่ใช่ไหมก็จะมีคิวเยอะนะครับก็จะมีคิวแบบ คิวเยอะจริงๆเนาะคิวเยอะจริงๆแล้วก็หมายถึงว่าคือมันต้องแบบเร็วอะคือศิลปินเยอะแต่ทีเนี้ยพอเขาคัดศิลปินมาให้ชมแบบเน้นๆแบบนี้แล้วอะก็ถือว่าได้กำไรมากๆเลยนะมินิคอนเสิร์ตอะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปชมกันเยอะๆนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้เนาะพ่อโจก็ได้โพสต์ซึ้งถึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับเนาะบอกว่ามงกุฎดอกหญ้าทำตัวธรรมดาธรรมดานี่นะครับก็ได้ใจแฟนคลับ FC ไปเต็มๆเลยพ่อโจนะครับเนาะ นะครับทุกคนก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิมด้วยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงมินิคอนเสิร์ตสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านพี่อนิสาด้วยนะครับคุณอนิสานี่แบบอุ้มอิมชอบมากก็คือแบบเขาแบบตลกเนาะเขาชอบถ่ายคอนเทนต์แบบตลกตลกนะครับน่ารักเนาะ แล้วก็อุ๋งอิ๋งอ่ะจะมีความพัฒนาตัวเองแบบ เยอะมากๆเลยนะน้องอ่ะ อย่างที่บอกว่ากล้าเล่นกล้าเต้น กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น งานมินิคอนเสิร์ตปีที่แล้วเนี่ยกล้าแสดงออกยังไง ปีนี้บวก2บวก3ไปเลยกล้าเล่นกล้าพูดนะครับกล้าหยอกล้อแฟนคลับ แล้วยิ่งมีแบบว่าพี่ๆที่มาร่วมโชว์อะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งแต่แบบทำให้น้องเนี่ยกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นเนาะทุกคน พัฒนามากๆ ในอนาคตไม่แน่ครับทุกคน หลายคนบอกว่าน้องมีโอกาสจะได้เป็นศิลปินเดี่ยวไหม ก็มีโอกาสนะครับทุกคนรอพ่อโจแบบ นะครับเขาเรียกว่าอะไรทำแบบ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอุ้มเชื่อว่าคิวยาวแน่นอนนะ คิวยาวแน่นอนนะครับ นะ รอเลยนะครับ รอเลยตอนนี้น้องพัฒนาแล้วก็เก่งมากคือเป็นศิลปินเดี่ยวได้แล้วอะ่ะ คือนางพัฒนาแบบไกลมากจริงๆอ่ะอุ๋งอิ๋งอ่ะนะครับทุกคนอ่ะเนาะ รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับ แล้วถ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ เช็คสภาพรถเนาะโอ้แล้วก็งานเมื่อคืนเนี่ยตลาดฮังเลเนี่ยเขาใช้เพจของเขาเลยนะ มาถ่ายอุ๋งอิ๋งอ่ะคือสุดยอดมากๆเลยนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนครับ